นี่คือกระเป๋าสกูตเตอร์ที่อึกถึกทนขนาดเหยียบขนาดนี้ จะบอกว่าขนาดเหยียบขนาดนี้นะครับ นี่บี้ไหมบี้บี้แต่ มันยังคืนรูปได้เห็นไหมยังคืนรูปได้ในลักษณะของการคืนรูปได้นี่เห็นไหมคือรูปได้เหยียบนี่แบนไหมแบน คือรูปได้ไหมได้นี่ ปั๊บปั๊บพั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 บ โอเค นี่ครับกลับมาคืนรูปแล้วเตือนนิดนึงนะเดี๋ยวเช็ดหน่อยแล้วยังกันน้ำอีกนะนี่เดี๋ยวผมจะสอดแล้วนี่ผมมือถือนะมือถือเครื่องจริงๆนะนี่สตินะ ใส่ไป ครับครับ ครับ นี่ครับสายยางมาแล้ว อ่ะ ฉีดเลยฉีดเลยอาบด้วยอ่ะเตรียมโกว่าฝนตกอ่ะ ครับ อ่ะมาดูกัน มือถือ แห้งปกติเลยอ่ะด้านในมีเข้าไหม ไม่มี ต้องบอกว่าการกันน้ำอาจจะมีต้องบอกว่าอาจจะมีซึมๆนิดหน่อยแต่เมื่อกี้ผมก็ฉีดแล้วนะอัดเลยนะ ทน เหยียบฉีดน้ำในไข่ขนาดนี้ยังทนแล้วกันน้ำขนาดนี้ต้องมีแล้วไหมอ่ะเดี๋ยวประกอบให้ดูกันอ่ะเดี๋ยวไปประกอบให้ดูกัน
เดี๋ยวมาดูตอนติดตั้งกันดีกว่าครับนี่อันนี้จะมีเป็น ตีนตุ๊กแกให้นะครับรัดบริเวณบาร์แล้วก็กับตัวคอนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูใกล้ๆครับเวลาติดก็พาดไปอย่างนี้ได้เลยนะครับติดได้เกือบทุกรุ่นเลยครับทั้งตัวยืนแล้วก็แบบมีเบาะนั่ง นี่ครับประมาณนี้แล้วก็ใช้ตีนตุ๊กแกรัดอีกทีนึงติดบาร์ให้เสร็จก่อนนะครับแล้วค่อยไปติดที่คอประมาณนี้แล้วก็มารัดอีกจุดหนึ่งที่คอนะครับ ติดทั้งบนทั้งล่างได้เลยครับเวลาขับเนี่ยจะได้แน่นๆไม่หลุดด้านหน้าเราก็มาจัดทรงให้มันเรียบร้อยอีกทีนึงนะครับสามารถใส่ของเล็กๆน้อยๆได้ครับพวกอุปกรณ์ชาร์จมือถือขวดน้ำอะไรเงี้ยครับใส่ที่ตรงนี้ได้เลย Kevlar ครับตัวนี้ขนาด3ลิตรครับมันจะดูใหญ่หน่อยใส่ไปมันก็จะดูเต็มขึ้น
โอเคแล้วก็จะมีขนาดที่2ลิตรก็จะเป็นไซส์เล็กลงมาอีกนิดนึงนะครับก็จะเป็นพูดง่ายเหมือนไซส์ M กับไซส์ L แหละครับก็จะติดอย่างเนี้ย PYTRON2 เนาะแล้วก็2 Pro PYTRON1 ก็ติดได้นะครับตัวเนี้ยหน้าร้านลูกค้าที่ซื้อกลุ่มสกูตเตอร์แบบยืนอ่ะนิยมมากเนาะบอกแล้วมันทนแล้วมันถึกยังกันน้ำอีก แต่ว่าไม่ให้เกินจริงไปก็จะบอกตามตรงครับว่าที่ผมไปใช้เท้าครับก็ตามตรงครับว่าอาจจะมีผลข้างเคียงเช่นมีร่องรอยของการที่เราใช้เท้าลงไปเนาะในการที่ตัวของมันยุบตัวนะครับแต่มันคลายตัวได้ไหมคลายตัวได้นะครับไม่เป็นไรคือมันยังคงรูปแหละแต่ว่าอาจจะมีร่องรอยนะครับของการที่ไปทุบมันเนาะรวมถึงว่าน้ำกันได้ 100% ไหมเอาตามตรงครับเมื่อกี้ผมฉีดนะในคลิปเนาะก็กันน้ำผมว่ามันก็เกือบ 100% แหละแต่ว่าถ้ามันมากๆเยอะจริงๆก็อาจจะซึมเข้าตามขอบตามร่องของตัวซิปได้นะครับแต่ว่าผมดูตอนนี้มันก็ยังแห้งนะแต่ผมก็บอกเผื่อไว้แล้วกันว่าอาจจะมีการเข้าได้แต่ว่าผมว่ามันกันน้ำได้ค่อนข้างดีมากๆอยู่แล้วนะครับก็มีติดไว้บางทีเนี่ยฟุกๆเนี่ยมีวางของอะไรไว้ข้างในแล้วต้องการกันน้ำตัวนี้ช่วยได้เยอะนะครับฝากอุปกรณ์เสริมเจ้าตัวของ Kevlar นี่ครับถ้าซื้อสกูตเตอร์ไฟฟ้ากับ 24 you บอกเลยมีส่วนลดพิเศษด้วยนะครับโอเคแล้วเจอที่ 24 you ครับ